สวัสดีครับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นฟ้าใสเช่นเคยนะฮะ
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ก็เริ่มกันเลยนะ อืม คำถามแรกนะฮะ จะถามว่าปวดขี้นะฮะ อ้าวปวดขี้เออได้ อ๋อ เรียกเธอหาส้วมเข้าด่วนค่ะอย่าปล่อยเรี่ยราดแทนนี้นะคะโอ้ยนี่มันได้แล้วอะโอเคต่อเลย แป๊บนึงเสียงอาจจะไม่ค่อยดีแอะแอะ ว่าชีวิตดีๆเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดหน่อยคีย์บอร์ดไม่สวย โอเคนะก็ใช้นี้ไว้ก่อนโอเคอ่า ทำเอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรฟ้าใสเลขาส่วนตัวอ่ะแล้วลง โปรแกรมต้นแบบของฟ้าใสเธอ ค้นหา
ขออภัยด้วยค่ะ
อะไรวะค้นอะไร อะไรวะลืมแล้วโอ้ช่างแม่งช่างแม่ง ค้นว่านะค้นว่า
ขออภัยด้วยค่ะ
อ่ะถ้างั้นลองค้นอย่างเดียวนะ อะไรนะที่มันแบบเคยเขียนอยู่ลืมแล้ว
ขออภัยด้วยค่ะ
เฮ้ย อารมณ์เสียนะเดี๋ยวก็พิมพ์ว่า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว บอกว่า อืม ดู ดูแหละ
ขออภัยด้วยค่ะ
มันชักจะกวนตีนกูมากเกินไปแล้วนะ อืม ลองดีเหรอ ดีจ้ามึง ถ้าเกิดส่งขออภัยนะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะมันก็ได้ละ เมื่อกี้แหลกอะคน มาดูข้อมูลความสัมพันธ์กันนะคะโอ้เชิดไม่โอ้ ฟ้าใสเสียใจสิบเอ็ดแต้มอืม อืมสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดถ้าเกิดรวมอะ ถ้าฟ้าใสไม่เสียใจก่อน โอเคความรักอืมเข้าใจค่ะเข้าใจ อืมอ๋อ ทำไมต้องถามด้วยเนี่ย เปลี่ยนรหัสผ่านคือคือ คือคือคือสี่
ฟ้าใสแนะนำดังนี้ค่ะ
อะไรเธอ แค่เงินทีมงานโอเคอ่ะป่ะเริ่มอีก ไงอ่ะไงจ๊ะโอ้โห ทีเนี้ยมาเนี่ยโอ้โห สั่งหาแล้วมีเม็กซิกันสปาส โอเคอ่ะ รู้จักผมไหม อ่ะ เงอคุ้นคุ้นนะคะ เอ่อ I love you ฉันรักคุณเอ๋พี่มันเนี่ยเคให้แปลใช่ไหมคะ ใช่ก็ได้ว่า โอ้เร็วสิเรารออยู่นะฮะ โอเค แต่คลิปหน้านะเราอาจจะคุยกับซิมซิมิก็เป็นได้ก็อาจจะเป็นนะ โอเคนะก็พอร์ตนี้ไม่มีอะไรมากแต่ขอเล่นอีกนิดนึง เดี๋ยวคุณจะหาว่าอีห่านี่มันแคทอะไรมันแคทบ้ามาก แค่แคทบ้าแล้ว I love you แปลว่าฉันรักเธอค่ะ อ่า บันทึก
ขออภัยด้วยค่ะ
เอียะแค่เอาไปดิค่ะ โอเค อะไรดี บ้อง มีบ้องด้วย โอเคค่ะ ฟ้าใส จ้า หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เฮ้ยมันต่อกูไม่เน็ตเน็ตบ้านก็ไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ระหว่างรอนะคะเรา
ขออภัยด้วยค่ะ
โอ๊ยตกใจตกใจ โอเค รู้สึกเริ่มเบื่อฟ้าใสเริ่มขึ้นทุกทีแหละ มันน่าเบื่อ จีบ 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 จีบอย่างเดียว ก็
ขออภัยด้วยค่ะ
ว่าแล้ว เราจะมาลองดาบฟ้าใสกันนะคะ E E D E D E D แต่ว่า
ขออภัยด้วยค่ะ
โอ้ย เบื่อเต็มทนแล้ว อย่าทำให้น่าเบื่อกว่านี้เลยนะ เดิมสองค่ะ โอเคค่ะ อะไรเนี่ย Last empty where โอ้โห zombie are coming โอ้โหอีกนิดนึงมันจะมาแล้ว โอ้โห น่าดูอะ ดอกทองฮะ นี่มันกวนและเก่งได้ดอกไม้ที่มีความแตกต่างจากผักหรือใบไม้ คือมีสีที่หลากหลายทั้งม่วงส้มแดงเหลืองขาวที่เป็นการผสมผสานในกลุ่มเฟอร์ไตแค่มีก็จะเต้นแล้วนะสีหนึ่งต้องดอกกัน ชิ้นนี้เด็กก็เจียวเด็กสโนว์เด็กแค่เด็กไม่หายได้ที่ที่มันน้ำมันได้นอนนอนนอนโน้นน้ำน้ำน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำไม่ไม่ก่อนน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 อนไม่ไม่ยังไม่ก็ท่านอ๋อยังไม่ได้ตั้งใจรู้สึกแรง โอเค โอ้และทองเหรอคะ ดอกมาแต่ทองหาย เอ๊ะ กวนตีนเนี่ย กวนตีนเนี่ย เพราะนี่นะคะก็จะไม่อยากใช้คำหยาบเลยนะแต่ต้องใช้เพราะว่า อยากให้เปล่า กวนตีนหยาบคายค่ะ อีกครั้งหนึ่งกวนตีน โอเคหยาบคายนะคะ เออ ก็พิมพ์ไปว่าเออ ดุจังว่าแล้ว โอ้โห น้องฟ้าใสนี่แกจะเอาใหญ่ไปแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอาจจะเป็นคลิปที่ปัญญาอ่อนแต่ความรักของเราก็ยังจะจบลงและฉันคงไม่อาจ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเครื่องค้างอุ๊ยตายเครื่องหล่นบายบาย